หลังจากไทยได้รับมอบระบบขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ อย่างเป็นทางการบรรยากาศด้านความมั่นคงในภูมิภาคก็เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญทันทีขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยยิงไกลสูงสุดราว สามร้อย กิโลเมตร ทำให้ไทยมีศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคามได้อย่างเฉียบขาดยิ่งขึ้นและพร้อมตอบโต้ได้ลึกเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นต้นทางของความไม่สงบการเข้าประจำการของ D สิบเอ็ด เอ ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านการยิงทางไกลของกองทัพไทยอย่างก้าวกระโดดด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีความแม่นยำสูงทำให้สามารถโจมตีจุดยุทธศาสตร์ได้อย่างตรงเป้าหมายลดผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทางทหารอย่างมากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงปะทุเป็นระยะ ขีดความสามารถของ D สิบเอ็ด เอ ทำให้พื้นที่สำคัญจำนวนมากในฝั่งกัมพูชาถูกครอบคลุมอยู่ในระยะยิงไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ส่วนลึกที่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ระดับชาติของประเทศเพื่อนบ้าน ผลที่ตามมาคือสมดุลด้านอำนาจในพื้นที่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแม้จะมีความสามารถรุนแรงแต่ไทยยืนยันว่าการจัดหาอาวุธรุ่นนี้เป็นมาตรการเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาเชิงรุกหรือมุ่งหมายให้เกิดความขัด แย้งกับชาติใดทว่าเพียงแค่การมีอยู่ของมันก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมตอบโต้หากอธิปไตยของตนถูกล้ำเส้นระบบนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับโครงสร้างสั่งการและควบคุมที่ไทยมีอยู่เดิมได้อย่างสมบูรณ์ทำให้การทำงานร่วมกันระหว่างกำลังภาคพื้นดินอากาศและข่าวกรองเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพข้อมูลการตรวจการแบบเรียลไทม์ถูกนำมาใช้ร่วมกับระบบกำหนดเป้าหมายทำให้การตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินเป็นไปอย่างรวดเร็วนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคมองว่าการเข้าประจำการของ D สิบเอ็ด เอ อาจทำให้หลายประเทศต้องประเมินยุทธศาสตร์ของ ตนใหม่ขณะที่บางฝ่ายอาจกังวลต่อผลกระทบในระยะยาวแต่อีกมุมหนึ่งก็อาจมองว่าไทยเพียงแค่เดินหน้าพัฒนากำลังรบให้ทันสมัยตามสถานการณ์โลกที่ผันผวนมากขึ้นเท่านั้นนอกจากด้านยุทธศาสตร์แล้ว การได้รับระบบนี้ยังสะท้อนถึงความร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศ และการตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างจริงจังประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าพร้อมรักษาความสงบเรียบร้อยในดินแดนของตนและไม่ยอมให้เกิดการคุกคามใดๆตามแนวชายแดนแม้ระบบจะเพิ่งเข้าประจำการแต่ข่าวระบุว่ากำลังพลไทยได้เข้ารับการฝึกใช้งานและฝึกทดสอบสถาน หาระจำลองต่างๆอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตั้งแต่วันแรกที่อาวุธเข้ามาในคลังการเข้ามาของ D สิบเอ็ด เอ เป็นสัญญาณว่าภูมิภาคนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ที่เข้มข้นกว่าเดิม ทุกความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนจะต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นเพราะการยั่วยุหรือประมาทเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงกว่าในอดีตด้วยพิสัยยิงที่ไกลความแม่นยำสูงและระบบสนับสนุนที่พร้อมสรรพไทยได้ก้าวสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศอย่างเต็มตัวและส่งสัญญาณสำคัญแก่ชาติใกล้ เคียงว่าประเทศไทยจะปกป้องดินแดนของตนอย่างไม่ลังเล หลังจากไทยได้รับมอบระบบขีปนาวุธ D สิบเอ็ด เอ อย่างเป็นทางการบรรยากาศด้านความมั่นคงในภูมิภาคก็เริ่มสั่นสะเทือนทันทีความสามารถยิงไกลถึง สามร้อย กิโลเมตรทำให้หลายฝ่ายเริ่มจับตามองว่าอำนาจการป้องปรามของไทยจะเปลี่ยนแปลงสมดุลในภูมิภาคอย่างไรบ้างระบบ D สิบเอ็ด เอ ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเนื่องจากมีเทคโนโลยีทันสมัยเทียบเท่าประเทศชั้นนำด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ของขีดความสามารถทางการทหารอย่างเป็นรูปธรรมแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยว่าการส่งมอบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนเสริมเขี้ยวเล็บในระยะยาวของกองทัพไทยที่ต้องการยกระดับการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ให้เทียบเท่าประเทศเพื่อนบ้านในยุคที่ความตึงเครียดชายแดนยังไม่คลี่คลายเสียทีแม้ไทยจะประกาศชัดว่าระบบนี้เป็นเพียงอาวุธเพื่อป้องกันประเทศ แต่พิสัยยิงที่สามารถครอบคลุมลึกเข้าไปในดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านก็ทำให้หลายฝ่ายเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในอนาคตผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จากหลายสถาบันมองตรงกันว่าขีดความสามารถใหม่นี้จะทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามต้องคิดหนักขึ้นก่อนจะตัดสินใจก่อเหตุรบกวนหรือยั่วยุไทยตามแนวชายแดนอีกต่อไปขณะเดียวกัน นอกกระบวนการฝึกใช้งานของกำลังพลไทยก็ถือว่าคืบหน้าอย่างรวดเร็วเกินคาด การฝึกยิงจำลองและการจัดการระบบควบคุมไฟถูกดำเนินการอย่างเข้มข้นเพื่อให้พร้อมใช้งานได้จริงเมื่อจำเป็นนักวิเคราะห์ยังชี้ว่าการจัดตั้งฐานยิงและศูนย์ควบคุมที่รองรับ D สิบเอ็ด เอ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ส่งผลให้ไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้แทบจะทันทีความแม่นยำสูงของระบบทำให้ภารกิจโจมตีสามารถจำกัดความเสียหายเฉพาะจุด ลดโอกาสที่พลเรือนจะได้รับผลกระทบและยังช่วยประหยัดทรัพยากรทางทหารในระยะยาวสถานการณ์ในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ไทยมองหาวิธีเพิ่มอำนาจยับยั้งเนื่องจากมีเหตุปะทะการบุกรุกและการสร้างโครงสร้างล้ำแนวเขตเกิดขึ้นเป็นระยะเมื่อระบบ D สิบเอ็ด เอ เข้าประจำการจริงกองทัพไทยจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการควบคุมสถานการณ์ชายแดนซึ่งส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของความมั่นคงภายในประเทศหลายฝ่ายมองว่าอาวุธนี้จะช่วยลดความจำเป็นในการส่งกำลังฝ่ายหน้าเข้าไปเสี่ยงในพื้นที่ที่อาจเกิดการปะทะทำให้สามารถใช้กำลังจากส่วนกลางบริหารสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดกว่าเดิมนักวิจัยทางทหารบางรัฐ ไฮระบุว่าการมี D สิบเอ็ด เอ ทำให้ไทยสามารถปกป้องแหล่งยุทธศาสตร์สำคัญเช่นศูนย์เศรษฐกิจโรงกลั่นน้ำมันสนามบินและยุทธปัจจัยเบื้องหลังได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยรัศมียิงกว่า สามร้อย กิโลเมตรจุดยุทธศาสตร์ในหลายเมืองภายในประเทศเพื่อนบ้านจึงอยู่ในระยะพิสัยของระบบนี้ซึ่งแม้จะไม่ใช่เป้าหมายของไทยแต่ก็ถือเป็นตัวแปรสำคัญต่อการคำนวณความเสี่ยงของฝ่ายตรงข้ามกองทัพไทยยังได้วางแผนพัฒนาโครงข่ายสื่อสารเฉพาะเพื่อใช้ควบคุมระบบใหม่โดยตรงลดความเสี่ยงด้านไซเบอร์และเพิ่มความปลอดภัยทางข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นผู้สังเกตการณ์จากต่าง งอประเทศต่างแสดงความสนใจว่าไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคของยุทธศาสตร์ตอบโต้ระยะไกลซึ่งเป็นแนวโน้มเดียวกับประเทศมหาอำนาจหลายแห่งในปัจจุบันในมุมเศรษฐกิจนักวิเคราะห์มองว่าการเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศอาจช่วยเสริมความมั่นใจให้กับนักลงทุน เพราะเห็นว่ารัฐมีศักยภาพเพียงพอในการดูแลเสถียรภาพในระยะยาวส่วนภาคประชาชนเองก็มีความเห็นหลากหลายบางส่วนมองว่านี่คือความจำเป็นเพื่อป้องกันประเทศขณะที่บางส่วนกังวลว่าความตึงเครียดอาจเพิ่มขึ้นแต่รัฐบาลได้ย้ำว่าการใช้งานจะยึดหลักสันติและการป้องกันโดยเคร่งครัดคอว หามร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศผู้พัฒนาระบบก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงเพราะสะท้อนถึงความไว้วางใจและความสัมพันธ์ทางการทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นการจัดหา D สิบเอ็ด เอ ยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในเวทีนานาชาติทำให้หลายประเทศเห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการดูแลผลประโยชน์ของตนไม่แพ้ชาติอื่นในภูมิภาคแม้ว่าจะเป็นการพัฒนาเชิงรุกด้านเทคโนโลยี แต่ไทยยังคงเดินหน้าพร้อมการทูตเชิงป้องกันโดยพยายามหลีกเลี่ยงการสร้างภาพว่า จะใช้ระบบนี้เพื่อโจมตีใครการวิเคราะห์ข้อมูลจากสื่อต่างประเทศชี้ว่าการที่ไทยมีขีดความสาม ห้ารถเทียบเท่าประเทศใหญ่ในเอเชียจะทำให้สถานะด้านความมั่นคงของไทยมีความชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นในระยะยาวในแง่ยุทธศาสตร์การมีขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้ต้นทุนมากขึ้นในการป้องกันเพิ่มภาระด้านงบประมาณและลดความได้เปรียบของกลุ่มที่หวังจะก่อเหตุรบกวนใกล้ชายแดนนักวิเคราะห์มองว่านี่คือหนึ่งในก้าวสำคัญที่อาจเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ของภูมิภาคลุ่มโขงไปอีกหลายปีข้างหน้า เพราะประเทศเพื่อนบ้านต้องทบทวนยุทธวิธีเดิมที่เคยใช้ต่อไทยใหม่ทั้งหมดแม้ความกังวลจะยังมีแต่ผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าการมีระบบที่ทันสมัยไม่ไอ ใช่เพื่อสร้างสงครามแต่เพื่อป้องกันไม่ให้สงครามเกิดขึ้นต่างหากซึ่งเป็นหลักคิดในการพัฒนากองทัพสมัยใหม่ทั่วโลกการจัดตั้งหน่วยดูแลระบบ D สิบเอ็ด เอ โดยเฉพาะยังช่วยสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสูง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ในอนาคตผู้เชี่ยวชาญบางคนยังชี้ว่า หากอนาคตไทยสามารถพัฒนาบางส่วนของระบบได้เองก็อาจทำให้ไทยเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีด้านอาวุธระดับภูมิภาคได้ไม่ยากในสายตาของประชาคมโลกการมีขีปนาวุธพิสัยไกลถือเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศนั้นๆพร้อมจะรักษาเอกราชของตนอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องพึ่งพิงกำลังฝ่ายอื่นมากเท่าเดิมผลกระทบในมิติการทูตอาจชัดเจนขึ้นในเดือนต่อๆไปเพราะประเทศเพื่อนบ้านต้องปรับนโยบายต่างประเทศหลายด้านเพื่อรองรับสถานการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในทางกลับกันบางฝ่ายเชื่อว่าการมีระบบอาวุธที่เหนือกว่าอาจเปิดโอกาสให้ไทยสามารถสร้างบทบาทนำในประเด็นความมั่นคงระดับภูมิภาคได้มากขึ้นกว่าเดิมสุดท้ายการเข้าประจำการของ D สิบเอ็ด เอ ไม่ได้หมายถึงการมุ่งสู่สงครามหากแต่เป็นการประกาศว่าประเทศไทย พร้อมยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของตนแบบเต็มศักยภาพและจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นความมั่นคงของชาติ อีกต่อไป